นะครับ
คุณฮามิดารามบุตรนะครับแอดมินของเรานะครับมีพี่น้องฝากถามมาทางแชทค่ะอยากให้อาจารย์อธิบายคำว่าฟาดเคราะห์ค่ะอาจารย์นะครับ
ฟาดเคราะห์ นะครับ
ครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคำว่าฟาดเคราะห์เนี่ยถ้าเราดูในความเชื่อเนาะมันจะเหมือนกับว่า
ครับ
บางทีเนี่ยคืออันนี้ความเชื่อถ้าไม่ใช่มุสลิมอ่ะเขาจะเหมือนกับว่าเขาคิดว่ามันมีกรรมเก่าใช่ไหมมันมีสิ่งที่ไม่ดีนะครับที่ว่ามันผ่านมาในชาติก่อนในอดีตในอะไรที่ผ่านมานะครับเพราะนั้นเวลาอะไรที่ไม่ดีมาประสบกับเราในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะคิดว่ามันเป็นเพราะ
ครับผม
บาปหรือว่ากรรมเก่ามันตามมานะครับเราก็เป็นไงครับก็ถือว่าไปชดใช้มันไปนะครับก็ถือว่าอย่าไปอะไรไม่ต้องไปสนใจมันอันนี้ถ้าเป็นความเชื่อของคนไม่ใช่มุสลิมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาเชื่อกันโดยปกติอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็บอกว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกันนะครับก็ถือว่ามันทำอะไรไม่ได้ไปแล้วแต่ว่าถ้าเป็นมุสลิมเองเนี่ย นะครับเราจะไม่ได้เชื่ออย่างนั้นเราจะเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มาประสบกับเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีนั้นล้วนแล้วเกิดจากการตักดีรนะครับการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดมะกอดีรนะครับกอบลาคอลกิสมาวาติวัลอัรฎ์คอมซีนอัลฟัสนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดสิ่งที่มันเป็นไปทั้งหลายในดุนยาเนี่ยนะครับก่อนจะสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินถึง 50,000 ปี อัลลอฮฺกำหนดไว้หมดแล้ว นะครับเหตุการณ์วันนี้นะครับที่ผมจะมานั่งฟังบรรยายพี่น้องจะมานั่งฟังบรรยายหรือว่าใครจะมีอะไรเหตุการณ์เกิดโรคโควิดระบาดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขียนไว้แล้วก่อนสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินถึง 50,000 ปีเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่อัลลอฮฺประสงค์มันก็เป็นไปตามนั้น แล้วคราวนี้แล้วถ้าหากว่ามีอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดีมาประสบกับมุสลิมเรามุสลิมเราจะมีความเชื่อที่แตกต่างจากคนที่ไม่ได้เชื่อในอิสลามค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับเราจะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นถูกไหมฮะท่านนบีมุสลิมบอกว่าอะไรนะครับ มันน่าประทับใจนะครับอาญะบะ ลิอัมรินมุสลิมนะครับมันน่าประทับใจสำหรับมุสลิม นะครับเมื่อมี สิ่งที่ดีๆมาประสบกับเขาน่ะเขาก็เป็นไงนะครับชะกัดฟะกานะค็อยรุลละ เขาก็จะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันก็ดีกับเขาถูกไหมฮะสิ่งดีๆมาแล้วก็ขอบคุณน่ะมันก็จะมีความดีสิ่งดีๆมาให้กับเราเพิ่มเติมเรื่อยๆเหมือนที่เราได้คุยกันในครั้งก่อนๆและเช่นเดียวกันนะท่านนบีว่าเมื่อสิ่งไม่ดีมาประสบกับเขาเป็นไงครับซะบัรเขาก็จะอดทน อดทนว่านี่คือการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขา เพราะว่าการอดทนน่ะแน่นอนเราอดทนต่อกอฎอกอดัรพี่น้องครับ เราจะเป็นคนดีได้ไงถ้าไม่มีบททดสอบใช่ไหมราชา เราจะเป็นชาวสวรรค์ได้ไงถ้าเราไม่ทดสอบอะไรเลยเราไม่ต้องโดนบททดสอบอะไรเลยพี่น้องอย่าลืมว่าโลกที่เรามาในดุนยาเนี่ย
ครับผม
โลกที่เรามาในดุนยาเนี่ยโลกเนี่ยนะฮะ เอ๊ะทำไมมันมีสงครามทำไมมันมีโรคร้ายทำไมมันมีการฆ่ากันทำไมมันมีความอาธรรมมันมีการโกงกันมันมีไม่มีความยุติธรรมเต็มไปหมดถ้าพระเจ้ามีจริงแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้
ครับผม
พี่น้องอย่าลืมว่าโลกนี้น่ะพระเจ้าให้เราเลือก ในการที่เราจะมาตั้งแต่แรกถูกไหมฮะ เราเห็นสวรรค์เราอยากเข้าสวรรค์กัน
ครับ
เราเห็นนรกเราไม่กลัวโอ้ยไม่แค่ทำตามพระเจ้าเราก็ได้เข้าสวรรค์แล้วเรามาในโลกนี้กันพอมาในโลกนี้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กำหนดไว้แล้วว่าเป็นการทดสอบเพื่อจะได้สวรรค์ อินนาอารัดนัลอามานะฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเราได้เสนออามานะห์ เสนอศาสนาอิสลามเสนอบทบังคับต่างๆเนี่ย นะครับให้กับชั้นฟ้าให้กับแผ่นดินให้กับภูเขาไม่มีใครเอากลัว
ครับ
คิดว่ามันหนัก แต่พอเราเสนอให้กับมนุษย์พวกเรานั่นแหละนะครับได้รับการเสนอจากอัลลอฮฺตะอาลาแม้ว่าเราจะจำไม่ได้ใช่ไหมราชา เราเอา
ครับ
ศาสนาอิสลามแค่นี้เอง แล้วได้เข้าสวรรค์เลยเหรอโอ้เอา พอเรามากันพี่น้องครับหมายความว่าเรามาในโลกนี้เพื่อรับการทดสอบเพราะนั้นการทดสอบนะพี่น้องถ้าไม่มีการอาธรรมเลย จะทดสอบยังไงราชา ถูกไหมฮะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเราจะทดสอบเขาเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาจะได้รู้ว่าใครคือคนที่มีอีหม่านจริงๆศรัทธาจริงๆอัลลอฮฺทรงรู้อยู่แล้วแต่นี่เป็นสำนวนกุรอาน
ครับ
จะได้แยกแยะระหว่างคนที่ศรัทธาจริงๆกับคนที่ศรัทธาแต่ปาก ถ้าไม่มีบททดสอบอะพี่น้อง ไม่มีความยากจนจะรู้ได้ไงว่าเรานั้นเป็นคนดี ถูกไหมฮะไม่มีรวยไม่มีจนไม่มีคนชั่วแล้วจะมีคนดีได้ยังไง ไม่มีอาชญากรจะมีตำรวจได้ไงใช่ไหมฮะ ไม่มีคนโกงจะมีคนดีได้ยังไง คนโกงเต็มไปหมดเลยเราก็เลยโกงบ้าง อย่างเงี้ย แสดงว่าเราก็ไม่ได้มีอีหม่านเพราะฉะนั้นในโลกดุนยา
ครับ
มีสงครามมีการอาธรรมมีการฆ่ากันมีการทำร้ายกันมีการอาธรรมมีการโกงมีการ ยึดมีการทำอะไรชั่วช้าเยอะแยะเต็มไปหมดเพราะ เพื่อที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบอกแล้วว่าจะได้ทดสอบเราจะได้แยกว่าเราอดทนจริงหรือเปล่าและถามว่าสำหรับมุสลิมเรามันจบในดุนยาไหมราชามันไม่จบล่ะ
ครับ
เพราะว่าโลกนี้พอตายไปเนี่ยโลกหน้าอัลลอฮฺสอบสวนทุกคดีครับ
ครับ
ทุกคนทีละคนทีละคน
ครับ
เรื่องแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงสอบสวนในวันกิยามะฮ์ก็คือเรื่องของเลือด ใครฆ่าใครใครสังหารใครใครอาธรรมไปทำร้ายเขาเสียชีวิตทุกคนโดนหมดครับ
ครับ
เราดูในปัจจุบันในสงครามตายกันเป็นล้านๆถ้าตายแล้วจบ โอเคดิพี่น้องโวยวายได้ทำไมพระเจ้าอาธรรม
ครับ
แต่ตายกันกี่ล้านก็แล้วแต่ทุกชีวิตนั้นในโลกหน้าอัลลอฮ์สอบสวนหมดทุกชีวิตครับ คุณฆ่าเขาเพราะอะไร ถูกต้องไหม เราอดทนอัลลอฮ์ให้สวรรค์
ครับ
เราไม่อดทนก็เป็นแต่ปากว่าเรามีศรัทธาแต่เราไม่ศรัทธาจริงเราก็ไปไหนอะราชาเราก็ลงนรกเพราะนั้นโลกนี้พี่น้องครับมันเป็นโลกเขาเรียกว่าดุนยา ดุนยาเนี่ยแปลว่าใกล้ ใกล้อะไรใกล้ที่มันจะพังแล้วมันอยู่แป๊บเดียว มันใกล้จะไปโลกหน้าแล้วดุนยาเนี่ยอีกนิดเดียวก็จะไปโลกหน้าแล้วเรามาเนี่ยอยู่กันกี่ปี เราอยู่กันกี่ปีแล้วล่ะใช่ วันเกียร์มาเนี่ยพอฟื้นคืนชีพขึ้นไปเนี่ย
สั้นมาก ครับ
เขาถามกรรมลาบิตุมฟิลอาดีอาดาดาซินีน
ครับ
เฮ้ยพวกท่านเนี่ยเราอยู่ในโลกดุนยากันเนี่ยกี่ปีกัน เขาบอกว่าอะไรนะกอลูลาบิสนายะมันอบะดอยง ฟัสลิลอาดี
ครับ
เราอยู่ในโลกเนี่ยเหรออ๋อดุนยาเนี่ยเหรอ1 วันหรือว่าไม่ถึงวัน ดูสิพี่น้องพี่น้องอยู่กันมากี่ปีราชาตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว80ป่ะ เห็นไหมนะครับไม่ถึงนะ
ครับผมยังไม่ถึงครับอาจารย์ครับ
เอาไม่ถึง
ครับ
พี่น้องคนไหนอายุ80ปี100ปี200ปีเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าพอโลกหน้าบอกว่าเราอยู่กันไม่ถึงวันเองอ่ะ และอยู่ไม่ถึงวันเนี่ยทำไมเราไม่อดทนต่อบททดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะนั้นกลับมาประเด็นก็คือมุสลิมเราจะไม่ได้มองว่าเป็นการฟาดเคราะห์นะ
ครับ
แต่มุสลิมเรามองว่าเป็นอะไรฮะราชา
ครับผม
มุสลิมเรามองว่าเป็นการทดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอภัยบาปให้กับเราหรือเพิ่มขั้นในสวรรค์ให้กับเรา
ครับ
เราก็จะเป็นไงครับ อดทนดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเป็นไงนะครับ มุสลิมเราน่ะเจ็บ คนไม่ใช่มุสลิมก็เจ็บ
ครับ
ถูกไหมเจ็บเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าแต่มุมินนั้นหวังกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่คนที่ไม่ใช่มุสลิมนั้นเขาเจ็บแล้วเขาก็ไม่รู้จะไปหวังกับใครถูกไหม ฉันโดนโกงฉันโดนอาธรรมฉันจะเอาคืนจากใครแต่มุสลิมเราโดนโกงโดนอาธรรมเราก็เอาคืนได้วันเกียรมาอัลเลาะห์คืนให้
ครับ
แต่ทุกคนที่โดนโกงก็ได้คืนหมดแหละนะฮะ ทุกการอาธรรมอัลเลาะห์จะให้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมหมดในวันเกียรมานะครับอันนี้โดยสรุป ครับ
ครับอาจารย์ครับครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับ คุณฮามิดะ